อัดคลิปแม่ง
Cover cover
มาฟาร์มตังค์กันโอ้โดนตบ เปลี่ยนลูกเลย
เปลี่ยนศูนย์เปลี่ยนศูนย์ ศูนย์กูเปลี่ยนอยู่ใจเย็นโดนตบ
ไหวไหมทางนั้น
เคลียร์เคลียร์
โอเคเรียบร้อยรูทได้
ค้น ได้ยินเสียงผีมา
นี่นะครับ
เสียงคนหอบเหรอ
ใช่ไงคนอยู่ข้างๆนี่ครับเงิน drop จากซอมบี้ที่เป็น ผู้ป่วยกับซอมบี้ที่เป็นหมอนะครับ แล้วก็ Phoenix Tear จะ drop ของประมาณนี้ นี่ซอมบี้ผู้ป่วย
ต้องไป raid หุ่นโชว์แล้ว
แล้วก็ซอมบี้หมอเดี๋ยว
ต้องหาวิธีหาแจ็คพอตให้เขาไปดูแล้วพีเอ็กต้องไปทำให้เขาดูแล้ว
ซอมบี้
ล่าหุ่นเอาปืนไปขาย
ซอมบี้หมอซอมบี้หมอ ไม่มีซอมบี้หมอโอเคไป
เดี๋ยว
เอาละซอมบี้หมอ ตัวหนึ่ง
ไขควงดำ
ซอมบี้ ที่เป็นไอ้นี้ซอมบี้ที่เป็นไอ้ ผู้ป่วยกับซอมบี้หมอนะครับถึงจะได้เงินกับ Phoenix Tear แต่ถ้าเป็นซอมบี้ธรรมดาปกติ จะได้ของทั่วไป จุดฟาร์มก็ ของเซิร์ฟนี้ มีโรงพยาบาล C4 กับ B0 เอามาแล้วไม่โดนตบ มาแล้วครับ
อะไรนะ
ซอมบี้หมอนะครับสังเกตเลยสีเสื้อชุดสีเขียว
เสื้อเก่าเสื้อเก่า
เสื้อกาว แล้วก็ซอมบี้ผู้ป่วยจะเป็นชุด เหมือนชุดนอนลาย ถ้ามีกระสุนฟาร์มได้ทั้งวันนะ ซอมบี้เซิร์ฟนี้
วิ่งหา
จะอึดหน่อย ซอมบี้เซิร์ฟนี้จะอึดหน่อย ถามว่าสู้ไหวไหมสู้ได้ครับสบาย มันก็ไม่ได้อึดอะไรมากมาย แล้วปืนก็มีในต้นไม้กับก้อนหินเซิร์ฟนี้ โอเคเนี่ยปืน นี้ในต้นมะกอกนี้ครับเทียบ ซอมบี้ หมอซอมบี้พยาบาล นี่ดอกของตามนี้เลยมีเงิน มียาทุกอย่าง แล้วทีเด็ดก็คือมี เข็มฉีดยา ฟินิกซ์ เอาไว้ใช้ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับเซิร์ฟ ไม่ได้หาย ของไม่ได้หายาก เล่นง่ายๆเล่นทำเซิร์ฟเอาใจ ผู้เล่น ที่บ่นว่าหาของยาก โอเคเรียบร้อย ไป ถอนกำลังได้